ณ ตลาดร่มหุบ
เข้าหน่อยเข้าหน่อย
ตรงนี้ได้ใช่ไหมคะ ตรงนี้ได้ใช่ไหม
น้องเข้าไปในรูนู่นเลยลูก คนที่ช่างมันเดี๋ยวเก็บหัวลาง
พี่ใจดีที่บอกให้เราหลบเข้ามา แล้วร่มก็เริ่มกาง ร่มหุบเมื่อรถไฟผ่านไป ร่มก็เริ่มกาง
เอาแม่จูงมือน้องเร็ว วิ่งตามรถไฟไปเร็ว
นี่ร่มกางแล้วหลังจากหุบร่มก็กางครบหมดแล้วรถไฟก็ไปแล้วไปจอดที่สถานี
เที่ยวขายทางรถไฟเว้ย
พิมพ์ bye bye ที่ลูกเนี่ยถุงละ30พิมพ์ bye bye สิคะลูก พิมพ์ นี่หันมาทางแม่ bye bye ด้วย